ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม jes channel เล่น กิน เที่ยวนะครับผม วันนี้เราจะมาทำส้าจิ๊น ถ้าส้าไม่หมดก็เอาย่าง มันมีอย่าง อ๋อ ส้าหมดเลยมันเหรอ ส้าหมดเลยนะครับผม ส้าจิ๊นทางเหนือนะครับ นี่ครับ พี่เขากำลังหั่น หั่น หั่น หั่นนะครับผม คนหั่นก็ฟังเพลงไปนะ เพลินๆ ไปครับ อย่าเอาเลือดใส่นะพี่ จวดครับพี่น้อง จวด ติดตามต่อไปครับผม นี่ครับ โอ้โห
เนี่ยเขาต้มมาแล้วอย่างดีนะ
ซอยมาขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชม หมดเรียบร้อยแล้วครับผม
เพี้ย เพี้ย
โอ้โห
รู้ได้ไงว่าเขาต้มมาแล้ว
เออ จับมาก่อนครับ เพี้ย
อ๋อ ไปต้ม
ฮะ ไปต้มเหรอ
เออ ต้ม มันแข็งหมด ไปใส่
อ๋อ เพี้ย โอ้ เพี้ยแข็งครับ
เลือดก็แข็งนะ
เลือด เลือดแข็งปะ เลือดก็แข็ง ต้มไงวะกู <laughs> คนนี้
โอ้ ต้มเลือดให้ก่อน ก็เทใส่ถ้วยแล้วกัน
เฮ้ย ปี้ ต้มเลือดบ่ได้
เลือดก็สีเนี่ย
เออ ใช่ ต้มเลือดไม่ได้
มันนี่นี่
แต่เพี้ยต้มได้
เนี่ย อย่าได้มันนั่นนี่
เนี่ย แจ่น้ำปุ้นนะเป๊ะ
เออ
เออ โอ้โห ต้องให้น้องสอนเนี่ย ขนาดยังไม่เมานะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ติดตามต่อไปนะครับผม โอ้ย ยังไม่ต้องติดตามต่อไปครับนี่ โอ้โห ตับหวานครับท่านผู้ชม มาครับ เพี้ยที่โดนอัดแข็งไปเริ่มเดือดแล้วครับ
เออ เอาปิดแก๊ส
ปิดแก๊ส โอ้โห แจ๋วครับท่านผู้ชม ใส่เกลืออีกนิดนึง ไม่ใส่ครับ เนี่ย แมวบ้านผมครับ แต่ไม่ได้เลี้ยงนะ นี่นะครับ โอ้โห ซอยผักรอครับ ซอยผักรอ ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย แต่ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาละ ปิดแก๊สละ อ๋อจริง การจราจรติดขัดเลย
แต่ไม่มีผักไผ่นะครับ ผักไผ่บ้านผมไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ใส่แค่นี้
มีแต่ไผ่พงศธรนะฮะ
แค่นี้ แล้วก็มีดีเปนี่แหละเพิ่มความเผ็ด ท่านใดที่ไม่เคยกิน มาภาคเหนือครับ ได้กินแน่นอนเนี่ยดีปีครับผม
ไม่มีฝักไผ่นะมีแต่ไผ่พงศธรนะครับผม เป็นคนซอยนะฮะ
ยูทูบเบอร์ฮะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คนใหม่
ต่อไปก็แกะเลือดนะฮะ เอาแกะเลือดเนาะ
แกเรียกเหรอ
เดี๋ยวหัวมัน
โอเค
หัวมุ่ง
อือหือ
ผมในนี้เลย
วันนี้ เนื้อสดๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวใส่เลือดแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม ในเวลาใส่เลือดครับผมใส่เลือด
ใส่เลือดลงไปเลยเทเลยเทเลยเท
ใส่ข้างๆนี่เนาะ
ตี 3เลยได้กินไหม
<laughs>
เป็นเย็นตาโฟนะฮะ
ใส่เลือดลงไปใส่ทั้งก้อนเลยครับ
เป็นเลือดเย็นนะฮะ
ถ้าเป็นเด็กๆนะจะลูดกินแบบนี้ด้วยนะครับ
ต่อไปก็ผสมเพียนิดนึงนะฮะ ผมนะไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
ใส่เฟือครับใส่เฟี้ย
นิดเดียวนะฮะ
ไม่ใช่ใส่เฟือ
ต่อไปก็
เอ้าจอนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ให้ไตนะ
<laughs> ดู
อ๋อแกะ
มันจะได้มอกๆอ่ะ
พริกลาบนะครับเข้าไป
เอาครับพริกลาบเตรียมลงครับ
เดี๋ยว ทายยี่ห้อพริกลาบก่อนนะครับ พริกลาบวังทองนะครับผม ซื้อขายกันได้นะครับผม
พริกลาบบางทอง
ไม่ผิดกฎหมาย ลาบวังทองเนี่ยเอามาสัก
ใส่ครับ
ครึ่ง โอ้ตายนะฮะเผ็ดล้ำ
<laughs> เผ็ดล้ำ
กิน ไปตวงบนนี้
น้อยไปเนี่ยนี่
เออใส่ไปเลย
น้อยไปที่ไหนฮะนี่มันสองซองเลยนะ เดี๋ยวจะกินมาได้นะนี่มันเฟสนะ
เต็มแพทในซองนี่
ปัจจัยมันจะกินมาได้มันเฟสล้ำ ตวงบนนี้
เอาละคนดูไม่รู้จะมีคนเหนือคนใต้บ้างฟังหูเรื่องแล้วนะเนี่ย
ใส่กันน้อยก่อน รู้เรื่อง
คนก่อนครับคนคนคน
อ๋อ คนเลยเดี๋ยวใส่เกียร์
อย่างนะเกลือ
อ๋อ ครับใส่เลยคนเลย
ผักครับ ผักไม่พร้อมด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีผักไผ่นะครับ
เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์กัน
แต่เอาผักชีใบเลื่อยมาตัดดีกว่านะครับได้อยู่นะครับผม
รอนะ รอ ฮัลโหล ได้ยินก็เลย
ดูน้องผึ้ง น้องผึ้งของผมก็มา
เดี๋ยวถ่ายคลิปกันนี่กัน
รอ น้องผึ้งน้องผึ้ง
ถ่ายคลิปอยู่กำ
เห็นพ่อมาถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปเนี่ย
นี่นะครับคนเลยพี่ เอาผงชูรสไหม
มาเอากัน
มาเอาเนาะ
สักน้อยกันนะ
รอบนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะครับท่านผู้ชม
จอน
ลาบเหนือไม่เคยใส่นะครับผม
คนครับ นี่ คนนี่
นี่นะครับท่านผู้ชม
เอามา
คนครับ โอ้โห คนที่ดูเห็นแดงๆ อย่างนี้อย่าดราม่านะครับผม นี่ ของอร่อยภาคเหนืออีสาน
กินมาเลย กินมาหรอ
จิ้มพอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมชิมให้ดู ว่ามันอร่อยขนาดไหน ชิมช็อตนี้ด้วยแล้วกัน
เป็นจะได
เผ็ดได้แล้วพี่ โอเคเลย อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงเยอะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวมึงเหรอ
เพี้ยเอาผมหน่อย จางเพี้ย จางเพี้ยหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละ ของเด็ด
เดี๋ยวเหรอ
เกลือนะ
หมดแล้วแค่ตะกี้
แต่ผมไม่ชอบเค็มเท่าไหร่นะ
มันจับแล้วนะ
มันจับของผมแล้วนะ แต่ผมไม่ชอบเค็มอยู่แล้ว
เอาข้าวเลย เสร็จแล้วมันก็
เสร็จแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม
ห้องพ่อตัวไม่กิน ตักขึ้นก่อนเลย ห้องพ่อไม่กิน
สุดยอดครับผม
โอ้ย เห็นใส่ตับด้วย
เป็นไงพี่ครับ
ตับจำว่า
เป็นไงครับลูกพี่
ยอดแล้ว
ลำขนาดเนาะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่า โอ้โห กินผักด้วยครับ ผักนี้นะครับผม ใบมันจะเหมือนกัญชา แต่ไม่ใช่กัญชานะครับ ใบมันเล็กนะครับ พี่ล่ะครับ เป็นยังไงครับ พี่คิม พี่คิมสุดหล่อ เขากองมันแล้วเหรอ กลัวยัง สุดหล่อแล้วเนี่ย ก็มอกอะ ติดซีรีส์นะครับ ลูกพี่ผม สุดหล่อของเรา ประจำหมู่บ้าน โอ้โห มีแต่คน ฮะ
ถ้วย ถ้วยหน่อย
ถ้วย โอเค
ใส่เลย
โอ้ พี่ผมยังไม่ทันถ่ายเลยครับ เมื่อกี้บอกว่าเอาถ้วยเล็กมา ผมนึกว่าเอามาทำไม ดูครับผม
เผ็ดนะครับ
โอ้โห ใส่พริกเพิ่มครับผม
เผ็ดจัดประหลัดบอก
เออ โอ้โห พี่ผมชอบเผ็ด ไม่บอก โอ้โห มาดูวันนี้เป็นแบบว่า คนหลายๆ ที่เขากินกันธรรมดาเนาะ โอ้โห ใส่ไป
ขอแสงหน่อย
พริกลอยเลยนี่ โอ้ยสุดยอดครับพี่ผม นี่ชิมให้ดูครับ พี่ผมจะชิมให้ดู งับ โอ้โหเป็นไงล่ะ ยังเผ็ดไม่สะใจใส่อีกได้นะพี่ อือหือ สุดยอดครับ ไม่มีที่ไหนคนเหนือจะกินเผ็ดได้ขนาดนี้ มีพี่คนนี้คนเดียว ไทยทีวีต้องเข้าแล้วครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอด อันนี้เบนนี่แบนนะครับผม เบนนี่แบนวงดนตรีนะครับผม จัดไปคำหนึ่งปั๊บเขาให้ โอ้โห <laughs> ตอนนี้อัดวิดีโอเหมือนภาคบอลเลยอะพี่
อืม เราต้องที่
โอเคยังไงติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องรอ ปี เดี๋ยวรู้เรื่อง
นี่ครับ
เจอนี่ก็
ซื้อมาตั้งเยอะ เหลือนิดเดียวแล้วนะครับผม นี่ อร่อยเกินนะครับผม
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เกินไปหัวหน้า ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม jes channel เล่นกินเที่ยวนะครับผม วันนี้เราจะมา ทำ ส้าจิ้น ถ้าซ่าไม่หมดก็เอาย่างมันมีอย่าง อ๋อซ่าหมดเลยมันเหรอ ซ่าหมดเลยนะครับผมส้าจิ้นทางเหนือนะครับ นี่ครับ ที่เขากำลังหั่นนะครับผม คนหั่นก็ฟังเพลงไปนะ เพลินๆไปครับ เดี๋ยวเอาเลือดใส่นะพี่ <laughs> จวดครับพี่น้องจวดติดตามต่อไปครับผม อ้าว พี่ทำอะไรนี่
ดีปีดิบไป
เล่นปี
ดีปี
ดีปี
ลองพอ เดี๋ยวรู้เรื่อง
ไหนดูก่อน ดีปีเป็นเช่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ชิบหายแล้ว พี่นี่
ดีปีดิบนะฮะท่านผู้ชม
ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวรู้เลยครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะวาซาบิเมืองไทยนะครับผม
เบนนี่แบน นี่นะครับเมื่อกี้ก็เด็ดมาโอ้โหเด็ดมาซะเหมือนกิน 5-6 วันเลยเนี่ย
<laughs>
เอาจะเอาอะไรต่อ
ผักกาดฟักเห็นไหม
จะเอาอะไรต่อเดี๋ยว อ่ะให้พี่หาเองเลยให้พี่หาเองเลย
หอมไม่ยอม
อ่า บ้านผมมีทุกอย่างอะ นอกจากว่าไอ้ผักไผ่อะไม่ได้ปลูก เอา
อืม
นะครับ
ต้นหอม
นี่ฮะ มะละกอเอาไปมาพี่
หอมดวนนี่นี่หอมดวนต้นตัวใหญ่
เอาครับ
นี่ผักกาด
ไอ้เด็ดไปกินให้หมดเด้อ เอา
โอ้ยวะ
ใบนี้กินบ่ได้ใบนี้มันเป็นต้นอันนี้ แม่นกว่าบ่ฮู้นะ เด็ดไป
หอมดวนยักษ์นี่
โอ้ย
มิ่น
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ดวนยักษ์กินได้ ใบโหระพานี่ใบพริกว่าไปอ่ะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าโหระพาไม่ใช่
โหระพา เหม็นอยู่ได้นี่
มันเป็นกลิ่นคล้ายสาระแหน่แต่ใบมันอวบ
ว่านี่นี่แม่น นี่ต้นหอม
แล้วอะไรอีก เอาให้หมดเลย
ต้น
อ่ะ ปุ่น
ช้า
เอาข้ามบ้านแล้วเนี่ย <laughs> กำแพงกั้นอยู่เนี่ยพี่
อันนี้รักนี่ โอ้ย
อันนี้เหรอ ผักหวานเนี่ย
ว่าไปเลย
ก็ต้นผักหวานเนี่ย
นี่นะ
เออ
หวาน
เชื่อผมดิผมเด็ดกินทุกวัน เอาอะไรต่อ
นี่แก้วมังกร
เอาแก้วมังกรไปใส่ด้วยเปล่าเนี่ยลูกกำลังเล็กอยู่เลย
ใบฟูใบฟู
ใบเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ใบฟูใบฟูมันจะ มันกลมมันไม่ได้เป็นรูปหัวใจแบบนี้
ดีปีอันนี้ใบดีปีก็ ปีฟูก็มาเป็นวะ
ไหนดีปีอะไรวะ
แม่นกัน
ไหน
ใบดีปีอะ
อันนี้แหละต้นดีปีอ่ะ
เก็บมาเลยนะเดี๋ยวตากแห้งเลย
อันนี้ดีปี
โล 70 รับซื้อโล70
โอ้โหรับโล70ซะด้วยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ได้การค้าใหม่แล้วครับผม ขายต้นดีปีเอ้ยไม่ใช่ขายต้นดีปีขายลูกดีปีอย่างนี้นะครับผมนี่ อ้าวนี่แห้งเกินแล้วเอ้ยไม่ใช่แห้งเกินแล้ว แก่เกินแล้วไปครับท่านผู้ชม ไปดูมือซอยลาบกันดีกว่าครับ นี่ครับโอ้โห
นั่นเขาต้มมาแล้วอย่าดีอ่ะ
ซอยมาขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมหมดเรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวต้ม เพี้ยเข้าเสร็จนะ
โอ้โห
รู้ได้ไงว่าเขาต้มมาแล้ว
เป็นไง เออ
นี่ละที่หินละมันต้มละ
จับมาพอเพี้ย
อ๋อไปต้ม
ฮะไปต้มเหรอ
เออต้มมันแข็งหมดไปใช้ได้
อ๋อ เพี้ยโอ้เพี้ยแข็งครับ
เลือดจะแข็งนะ
เลือด เลือดแข็งวะ
อืม
เลือดก็แข็ง
อืม
ต้มไงวะกู <laughs> คนนี้
โอ้ ต้มเลือดให้กันกับเทใส่ถ้วยแล้วกันมาใส่
เฮ้ยพี่ต้มเลือดบ่ได้
ได้กระสีเนี่ย
<laughs> เลือดต้มมาได้
เออใช่ต้มเลือดไม่ได้
เออเนี่ยอย่าได้มันนี่นี่
แต่เพี้ยต้มได้
เนี่ยอย่าได้มันนี่นี่
เนี่ยเจน้ำปุ่นนะไป
เออได้
อ่า
เออเจียมต้ม
โอ้โหต้องให้น้องสอนเนี่ยขนาดยังไม่เมาแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับติดตามต่อไปนะครับผมโอ้ยยังไม่ต้องติดตามต่อไปครับนี่โอ้โหตับหวานครับท่านผู้ชม
เอาคลิปนี่บอกเลือดอย่างนั้น เสร็จทิ้งได้บอกของหวาน
นี่นะครับ
สอนวิชาเชฟใหม่
นี่นะครับเขาบอกว่าใส่เกลืออะไรต้องใส่เกลือเม็ดแล้วก็เอามาบดเองนะครับ
อืม อืม
เป็นเกลือแบบนี้ไม่ได้นะครับเกลือ
เกลือนี่ มันเค็มเกินนะฮะ
มัน
ใช้ไม่ได้ มันจะคายหมี่นะฮะ
เนี่ยคายหมี่ก็มานะครับผม <laughs> เกลือเม็ดเอามาบดเองครับผม โอ้โหแม่ง ผมเห็นแล้วเหมือนจะเค็มเลยนะพี่
อืม เรียบร้อย จอนมาไป
จอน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  <laughs> ครับผมเมื่อกี้บีบถุงไปแล้วนะครับผม เพี้ยแตกครับผม จุดไฟนะครับผม ต้มเพี้ยครับ เพี้ยแตกใส่มือเต็มเลยครับผม บีบนี่กระจาย
เนี่ยโต๊ะกับใจที่
<laughs> เออ
อย่ามันแจกแข็งอยู่ป่ะ
ต้มไปครับ
มันนั้นบีบถุงเพี้ยถุงเพี้ยแตก
มาครับ
อืมดีวะ
เพี้ย ที่โดนอัดแข็งไปเริ่มเดือดแล้วครับ
เออ เอาคิดแก
ปิดแก๊สโอ้โหแก้วครับท่านผู้ชมใส่เกลืออีกนิดนึงไม่ใส่ครับ
แก
แมวบ้านผมครับแต่ไม่ได้เลี้ยงนะ
โอ้ครับผมเอ๊ะ
นี่นะครับโอ้โหซอยฝักรอครับซอยผักรอ ต้นหอม ผักชีผักชีใบเลื่อย แต่ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อย่างหลักคิดคัดหลัก หมอจริง
<laughs>
การจราจรติดขัดเลย
แต่ไม่มีผักไผ่นะครับผักไผ่บ้านผมไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ใส่แค่นี้
มีแต่ไผ่พงศธรนะฮะ
แค่นี้ แล้วก็มีดีเปนี่แหละเพิ่มความเผ็ด ท่านใดที่ไม่เคยกิน มาภาคเหนือครับได้กินแน่นอนเนี่ยดีปีครับผม
ไม่มีฝักไฟนะมีแต่ไผ่พงศธรนะครับผม เป็นคนซอยนะฮะ
ยูทูบเบอร์ฮะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คนใหม่
ต่อไปก็แกะเลือดนะฮะ เอาแกะเลือดเนาะ
แกเรียกเหรอ
เดี๋ยวหัวมัน
โอเค
หัวมุ่งมัน ลงในนี้เลย
คน เนื้อสดๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวใส่เลือดแป๊บนึงนะครับผม นี่ครับผม ได้เวลาใส่เลือดครับผมใส่เลือด
ใส่เลือดลงไปเลยเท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 
ใส่ข้างๆนี่เนาะ
ตี 3เลยได้กินไหม
<laughs>
เป็นเย็นตาโฟนะฮะ
ใส่เลือดลงไป ใส่ทั้งก้อนเลยครับ
เป็นเลือดเย็นนะฮะ
ถ้าเป็นเด็กๆนะจะลูดกินแบบนี้ด้วยนะครับ
ต่อไปก็ใส่เกลือนิดนึงนะฮะ ผมนะไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ
ใส่เฟือครับใส่เฟี้ย
นิดเดียวนะฮะ
ไม่ใช่ใส่เฟือ
ต่อไปก็
เอ้าจอนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ไตนะ
<laughs> ดู
อ๋อแกะ
มันจะได้มอกๆอ่ะ
พริกลาบนะครับเข้าไป
เอาครับพริกลาบเตรียมลงครับ
เดี๋ยวถ่ายยี่ห้อพริกลาบก่อนนะครับ โอ้พริกลาบวังทองนะครับผม ซื้อขายกันได้นะครับผมไม่ผิดกฎหมาย
พริกลาบบางทอง
ลาบวังทองนะเอามาสัก
ใส่ครับ
ครึ่ง โอ้ตายนะฮะเป็ดล้ำ
<laughs> เผ็ดล้ำ
กิน ไปตวงบนนี้
น้อยไปเนี่ยนี่
ใส่ไปเลย
น้อยไปที่ไหนฮะนี่มันสองซองเลยนะ เดี๋ยวจะกินมาได้นะนี่มันเฟสนะ
เต็มแพทในซองนี่
ปัจจัยมันจะกินมาได้มันเฟสล่ำ ตวงบนนี้
เอาละคนดูไม่รู้จะมีคนเหนือคนใต้บ้างฟังหมูเรื่องแล้วนะเนี่ย
ใส่กันน้อยก่อน ไม่รู้เรื่อง
คนก่อนครับคนคนคน
อ๋อ คนเลยเดี๋ยวใส่เกียร์
อย่างนะเกลือ
อ๋อ ครับใส่เลยคนเลย
ผักครับ ผักไม่พร้อมด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีผักไผ่นะครับ
เดี๋ยวผมคนเดียวครับเขาใส่กัน
แต่เอาผักชีใบเลื่อยมาตัดดีกว่านะครับได้อยู่นะครับผม
ฮัลโหลนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินว่าอะไร
ดูน้องผึ้งน้องผึ้งของผมก็มา
เดี๋ยวถ่ายคลิปกันนี่กัน
รอ น้องผึ้งน้องผึ้ง
ถ่ายคลิปอยู่กำ
เห็นพ่อมาถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปเนี่ยนะ
นี่นะครับ คนเลยพี่ เอาผงชูรสไหม
เอา
มาเอาเนาะ
สักน้อยก็ได้
รอบนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะครับท่านผู้ชม
มีจอนี้
ลาบเหนือไม่เคยใส่นะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม
เอามายังไง
คนครับโอ้โห คนที่ดูเห็นแดงๆอย่างนี้อย่าดราม่านะครับผม นี่ ของอร่อยภาคเหนืออีสาน
กินก็หรอ กินก็หรอดิ กินก็หรอ
ชิมพอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมชิมให้ดู ว่ามันอร่อยขนาดไหน ชิมช็อตนี้ก็แล้วกัน
เป็นจะได้
เผ็ดได้แล้วพี่ โอเคเลย
เดี๋ยวนะ
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงเยอะ
เดี๋ยว จับแล้วกันเดี๋ยวมึงเหรอ
เพี้ยเอาผมหน่อย จางเพี้ย จางเพี้ยหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละ ของเด็ด
เดี๋ยวเหรอ
เกลือนะ
หมดแล้วแค่ตะกี้เดี๋ยวยัง
แต่ ผมไม่ชอบเค็มเท่าไหร่นะ
มันจับแล้วนะ
มันจับของผมแล้วนะ
มันจับแล้ว
แต่ผมไม่ชอบเค็มอยู่แล้ว
เอาเลย เผ็ดแล้วมันก็
เสร็จแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม
ห้องพ่อตัวไม่กินตักให้เปล่าวะ ห้องพ่อไม่กิน
สุดยอดครับผม
โอ้ยเห็นใส่ตับตัว
เป็นไงพี่ครับ
ใส่ตับสกำรอ
เป็นไงครับพี่ลูกพี่
ยอดแล้ว
ลำขนาดเนาะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่า โอ้โห กินผักด้วยครับ ผักนี้นะครับผม ใบมันจะเหมือนกัญชา แต่ไม่ใช่กัญชานะครับ ใบมันเล็กนะครับ พี่ล่ะครับ เป็นยังไงครับ พี่คิม พี่คิมสุดหล่อ เขากองมันแล้วเหรอ กลัวยัง สุดหล่อแล้วเนี่ย ก็ มอกอะ ติดซีรีส์นะครับ ลูกพี่ผม สุดหล่อของเรา ประจำหมู่บ้าน โอ้โห มีแต่คน
มีถ้วยมั้งกะเจ็ดถ้วยหน่อย
ฮะ
ถ้วย ถ้วยหน่อย
ถ้วย โอเค
ใส่พริกอะ ใส่เลย
โอ้ พี่ผมยังไม่ทันถ่ายเลยครับ เมื่อกี้บอกว่าเอาถ้วยเล็กมา ผมนึกว่าเอามาทำไม ดูครับผม
เผ็ดนะครับ
โอ้โห ใส่พริกเพิ่มครับผม
เผ็ดจัดประหลัดบอก
โอ้โห พี่ผมชอบเผ็ด ไม่บอก โอ้โห มาดูวันนี้เป็นแบบว่า
เข้าท่าครับสีสัน
คนหลายๆที่เขากินกันธรรมดาเนาะ
สีสันเข้าท่า
โอ้โห ใส่ไป
โอ้ขอแสงหน่อย
พริกลอยเลยนี่ โอ้ย สุดยอดครับพี่ผม นี่ ชิมให้ดูครับ พี่ผมจะชิมให้ดู งับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ยังเผ็ดไม่สะใจใส่อีกได้นะพี่ อื้อหือ สุดยอดครับ ไม่มีที่ไหนคนเหนือจะกินเผ็ดได้ขนาดนี้ มีพี่คนนี้คนเดียว ไทยทีวีต้องเข้าแล้วครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอด อันนี้เบนนี่แบนด์นะครับผม เบนนี่แบนด์ วงดนตรีนะครับผม จัดไปคำหนึ่งปั๊บเข้าให้ โอ้โห <laughs> ตอนนี้อัดวิดีโอเหมือนพากย์บอลเลยอะพี่
อืม เราต้องที่
โอเค ยังไงติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ
รู้เรื่อง
นี่ครับ ซื้อมาตั้งเยอะ เหลือนิดเดียวแล้วนะครับผม นี่ อร่อยเกินนะครับผม เกินไปหัวหน้า โอเคนะครับ ท่านผู้ชมครับผม นี่ เหลือนิดเดียวแล้ว ยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ยังไงผมขอช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอเป็นกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ